ปภ.นนทบุรีออกประกาศด่วนที่สุดระดับน้ำท้ายเขื่อนเพิ่มสูงขึ้น วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนนทบุรีลงวันที่ไว้ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีผู้อำนวยการจังหวัดถึงประชาสัมพันธ์จังหวัดนนทบุรีนายอำเภอเมืองนนทบุรีนายอำเภอปากเกร็ดนายอำเภอบางกรวยนายกเทศมนตรีเทศบาลนครทุกแห่งนายกเทศมนตรีเมืองบางกรวยนายกเทศนายกเทศมนตรีเมืองบางศรีเมืองนายกเทศมนตรีเมืองไทรม้า ด้วยกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางได้มีโทรสารด่วนที่สุด รับการประสานงานจากกรมชลประทานแจ้งว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีฝนตกหนักสะสมต่อเนื่องเลยบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะแล้วก็กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยร่องมรสุมจะเคลื่อนลงไปพาดผ่านภาคกลางตอนล่างทำให้ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคกลางส่งผลให้มีปริมาณน้ำไหลลงเหนือเขื่อนเจ้าพระยาในอัตราที่เพิ่มมากขึ้น โดยคาดการปริมาณน้ำไหลผ่านสถานีวัดน้ำ ซี สอง จังหวัดนครสวรรค์แล้วเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะซึ่งกรมชลประทานได้ใช้การบริหารจัดการน้ำรวมทั้งตัดยอดน้ำเข้าพื้นที่ลุ่มต่ำทั้งสองฝั่งแต่ยังคงจำเป็นต้องปรับปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาอยู่ระหว่าง สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นประมาณ สามสิบ ถึง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะในบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะนอกคันกั้นน้ำเพื่อให้การรับมือกับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นนั้นเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนนทบุรีเนี่ยจึงให้ถึงปฏิบัติตามแนวทางดังนี้ค่ะหนึ่งเลยก็คือให้ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศและประเมินสถานการณ์ที่อาจส่งผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดแจ้งเตือนประชาชนที่พักอาศัยอยู่บริเวณริมน้ำแล้วก็พื้นที่น้ำท่วมขังซ้ำซากนะคะให้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์พร้อมทั้งเตรียม ทรัพยากรแล้วก็ เครื่องจักรกลสาธารณภัยแผนเผชิญเหตุรวมถึงกำลังเจ้าหน้าที่ให้มีความพร้อมบรรเทาภัยปฏิบัติงานอำนวยความสะดวกและให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สองค่ะ ก็คือมีการประกาศประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนบริษัทห้างร้านที่ประกอบกิจการริมแม่น้ำเจ้าพระยา อาทิงานก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง แพร้านอาหาร รวมถึงประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ขอให้เฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด สาม ค่ะ รายงานสถานการณ์การให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น ให้กองอำนวยการและป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนนทบุรีเนี่ยทราบทันทีเมื่อเกิดเหตุที่หมายเลขโทรศัพท์ สองสี่แปดหนึ่ง ถึง สองสี่เจ็ดหนึ่ง โทรสารที่ สองห้าแปดหนึ่ง ถึง สองสี่ เจ็ดสี่ เพื่อรายงานผู้บังคับบัญชาทราบต่อไป กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนนทบุรีจึงขอให้ถือปฏิบัติในส่วนที่เกี่ยวข้องตามข้อสั่งการดังกล่าวโดยเคร่งครัดนะคะคุณผู้ชม คือนางสาวอโรชานันทมนตรีเนี่ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเนี่ยผู้อำนวยการจังหวัดหมายเหตุค่ะเมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับวิทยุด่วนที่สุดฉบับนี้แล้วขอให้เสนอผู้บังคับบัญชาพิจารณาสั่งการในทันทีสำหรับอำเภอขอให้แจ้งเทศบาลตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ทราบและถือปฏิบัติด้วยท่านใดที่บ้านอยู่ใกล้แม่น้ำแล้วก็บริเวณแม่น้ำหรือว่าน้ำที่เคยแบบท่วมซ้ำๆซากๆนะคะก็เตรียมรับมือกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม